โอ้ยทำไม เอาหรือมันติด จี พี เอส อะไรนั่น
ไม่รู้แต่ทำไมมันไม่ปั่นนะ มันไม่ได้ปั่นใช่ไหม
ปั่นอยู่ปั่นอยู่
มันปั่นมันมันตายปั่นอยู่ สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะ น้องวันใหม่ก็จะพาน้องสมไปหาหมอ
อืมน้องสมเป็นอะไร
คันหู
อืมน้องสมมีอาการคันหู และทีนี้นะครับก็จะพาไปหยอดยานะครับซึ่งน้องสมปกติก็หยอดเป็นประจำทุกเดือนอยู่แล้วนะ อ่าวันนี้เราจะไปหาหมอนะครับหาหมออ่าสัตวแพทย์นะครับโอเคนะครับอ่าโอเคไหม
เฮ้
อืมจ้า
บ๊ายบาย
สม อ่าไหนน้องสม
ตรงนี
อันนี้นะครับไปทำอะไรนะ
้ ไปหยอดยา
อืม โอ้สมไม่สบายนะครับไปหยอดยา
กินน้ำเยอะเลย
อืม
เดี๋ยวเยี่ยแตกนะ
หูเกี่ยงนะ
เออแบบขี้หูแบบเต็มเลย
เขาคีบ
วันนี้น้องมาทำอะไรลูก
วันนี้น้องมาหยอดยาค่ะ
ไม่เอาเอา
อืม เออขนมไปวางที่เราไป
บอกพี่เขาได้สามสิบ
อืม อู้นี่นี่นี่ หยอดยา สมทรง
หลังจากที่น้องสมทรงไปหาหมอแล้วก็จาก นั้นคุณหมอก็ เช็ดหู
ทำความสะอาดหูเนาะ
เอาสำลีแล้วก็ทำความสะอาดหู
อืม อืม
แล้วก็ คุณหมอว่าสามวันผ่านมา
อ๋อเดี๋ยวค่อยไปตรวจอีกใช่ไหม
ใช่แล้วก็
อาการของอ่าสมทรงก็คือว่าเป็นไงลูกคันหูมากใช่ไหม
ใช่แล้วก็สามวันผ่าน ถ้าเกิดว่าสามวันผ่านมาแล้วน้องสมก็จะอามออกฤทธิ์
อ๋อ
ใช่ ยาออกฤทธิ์
อืม
แล้วก็จากนั้นก็ซื้อ ซื้อปลาแซลมอนมาให้
อืม เป็นอาหารของสุนัข
แม่เอาปลาแซลมอนมาหน่อย
ไปเซลแซลมอนปลาแซลมอนไหนมาดูหน่อย อ่าเป็นอาหารของผสมอะไรเนี่ยเอา อันนี้ซื้อมาให้สมทรงใช่ไหมอืมอื้ม
ตัวนี
อืมนะครับนี่ ลองให้สมทรงกินดู
นี่ อันนี้ส่วนผสม
อืม โอเคนะไปดูสมทรงเนาะว่า
ใช
หลังจากที่ไปหาหมอมาหยอดยาด้วยคุณหมอหยอดยา
่
แก้คันให้มันจะเป็นยังไงนะมาดูนะปกติตอนเช้า ก็จะมีอาการสะบัด หูแล้วก็ คันหูมากใช่ไหมลูกอืมเอาไปดูเนาะ
ใช่ สวัสดีค่ะ
สมทรง สมทรง อืมผู้น่าสงสารนะ อืม อืม
สำหรับคลิปนี้น้องวันใหม่ขอตัวไปให้เซมอนน้องสมทรงก่อนนะคะ สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย คลิปหน้าเจอต่อไปนะคะ บ๊ายบาย
เออผสม
พ่อบอก
ใส่อีกก็ได้
ใส่อีกลูกอืม
พอพอแล้วแหละเดี๋ยว
พอแล้วเอาเป็นยังไงเดี๋ยวดูก่อน
มันยังไม่
เดี๋ยว
เดี๋ยวไม่ครบก่อน
ไม่ไม่ก็อันนี้
นี่
ไม่ใช่ไม่ต้องพูดว่าผสม
นี่ว่าอาหาร ไหนเอามาดูหน่อยเอา
ให้พี่สม
เออพี่สมกิน
ไหนดู
เออ
เอาให้พี่สมกิน กินสิ กิน ยืนขึ้น อยากกินนะเนี่ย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 กินอะไรเนี่ย นี่ นี่กินอะไร ลุกมาลุกมากิน
เขายังอาหารใหม่ไงรสชาติ ปรับตัวอยู่
อืม เอา อืมได้กินเลย อร่อยพี่สม
กะสิอร่อยแล้ว รสปลาเซลมอน
อืม
มีมักมักติดแล้ว
อืมชอบแล้ว
พ่อ อู้สิเบิดล่ะ จะหมดแล้ว มันเก่งนะเนี่ยเราเนี่ย